มาเปิดผิวตอนเช้าเลยนี่ นี่คือเช้าสุดหลังจากทาวิตซีเซรั่มไว้เมื่อคืน เช้ามา ทาต่อค่ะ กลิ่นมันดีมากทุกคน แล้วมันซึมเข้าสู่ผิวแบบนี้เลย ใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนั้นนะอยากให้เน้น เนี่ยบริเวณตรงเนี้ย เข้าไปเยอะๆ ผ่านไปเจ็ดวันจะเห็นชัดมากทุกคนว่ามันแบบ รูขุมขนมันจะแบบเบียดกันขึ้นมาเลยอะเนี่ย อ่ะแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้ตัววิตซีแล้วมันจะ burn คือตัวนี้เราบอกเลยว่าเราผสมให้มันกลมกล่อมมากที่สุด ใช้ปริมาณเพียววิตามินซีที่เพียงพอแล้วก็ไม่มากเกินไป แล้วก็มีตัวไฮยา ไฮยานี่คือนี่เนี่ย มันทำให้ดูชุ่มชื้นมากๆ มาฟังเสียงแหบๆของฉัน แต่ทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นกัน มีความสุขมากอะแบบตื่นมาตอนเช้าแล้วแบบ คือผิวหน้ามันแบบ อิ่มน้ำอิ่มฟู เช้ามาก็ถ่ายครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะทุกคนก่อนทากันแดดก่อนทาทุกสิ่งอย่าง ดูกันใกล้ๆ happy มากกับตัวนี้ วิตซีเซรั่มนะคะ ตัวนี้ใช้ในการ lift up ด้วย ใครมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็อยากจะ lift up ใบหน้าแล้วให้ผิวหน้าเราดูชุ่มชื้นแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันรู้สึกไม่แห้งจนเกินไป การใช้วิตซีเซรั่มจาก Way Up ขวดนี้ช่วยได้